อง หนึ่ง โอเค นี่คือคลิปต่อไปของเรานะ คือเราจะพาไปท่องเที่ยว แต่เปิดคอมแป๊บ เปิดคอม เปิดคอมเลย เปิด เปิดสิ โง่ เขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ ระวังนะครับ เขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ อร่อย อร่อย พาม พาม โอ้ย แสงมืดทุกคน ไปปรับแสงแป๊บ แป๊บนึงนะ ถึงแล้ว แสงดีขึ้นตรงไหนวะเนี่ย มา วันนี้จะพาไปท่องเที่ยวนะ นี่ คลิปต่อไปนู่นรอวันเสาร์นะ แล้วก็เพราะว่าเราต้องเรียนหนังสือนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายคลิป ก็เป็นเด็กแหละเนาะ ผู้ติดตามก็น้อย ก็ทำคลิปหลายๆ อันนะ มันคือเทคนิคของเด็ก เข้าใจบ่ ไอมีบ่ ไอ มีแต่ช้อปปี้ของแม่เนี่ย โอ้ย วันนี้จะพาไป ได้บ๊อบแคทไหม ไปเที่ยวหรือบ๊อบแคท ติ๊กตอก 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 โอเค ไปเที่ยว นี่ วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาพ่อออกกล้องด้วย เอ้ย ไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้ไม่ใช่ วันเสาร์ เออ นั่นแหละ เราจะไม่ลงคลิปวันศุกร์นะทุกคน ไม่ลงคลิปวันศุกร์ ทุกวันจะลงนะ ช่วงทุ่มเท่านั้นนะ เพราะว่าเราต้องกลับจากโรงเรียน อาบน้ำ แปรงฟันอะไรอีก ทำการบ้านอีก ก็ต้องไปออกกำลังกายกับพ่ออีก โอ้ กว่าจะถึง มาเปลี่ยนเลย พามเป็นไงล่ะ คือวิดีโอที่เราถ่ายมันจำกัดแค่ 5 นาทีอะทุกคน เฮ้ย จะซูมทำไมวะ มา วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ เอ้ย บัก วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ โอ้ กล้องเป็นไรวะเนี่ย ปรับสิ โอ้ย มันช้าเกิน โอเค วันนี้จะพาไปเที่ยวที่อิตาลี ไม่ใช่อิตาลีนะทุกคน อะไรรู้ไหม นี่ไงล่ะ เราจะไปเที่ยวที่นี่ โรมกันนะทุกคน ประเทศที่สวยที่สุดในโลก เออ นี่อะไรอ่ะ ฮะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้มาอะไรอ่ะ ฮะ เวนันซิตี้ ไม่รู้อ่านถูก โรม ฮะ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนี้นี่ประเทศนี่เหรอ เวคัพซิตี้ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย สวย มาวันนี้จะพาไปนี่เลย นี่ ยังก็แค่ 5 นาทีนะ เอ้ย แต่เสียงนี่มันจ้าเหลือเกิน ปรับหน่อย อ่ะ ยังแชร์ไม่เป็นเนาะ ก็ต้องใช้พึ่งนี่ไปก่อน มาให้ดูดิ โอ้ my god มีคนโหวตไป อู้ สวยสุดๆ เลย มาตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย นี่ โคตรสวยอะ ไม่รู้นะ ในกล้องนี่มันจะเห็นชัดไหม ขออภัยด้วย มา พาลงไปนี่แหละ อ่ะ เอาที่ที่อยู่ไกลๆ หน่อย ประมาณนี้ ไม่รู้ต้นไม้จะมีบังเปล่านะ อ้าว ไปลงในนั้นทำไม เฮ้ย เอ้า อ๋อ มันบั๊กนี่หว่า โอเค ตรงไหนวะ เฮ้ย จะ 5 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะได้ป่ะนะ ตรงนี้กัน เออ สวยมากเลยครับพี่น้อง เป็นไงนะ อายมีเบอร์ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ แค่นี้แหละ เออ อ่ะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย